Estate Corner ลำปางทรัพย์ที่ หนึ่งสองหนึ่ง โอกาสทอง ที่ดินสวนผสมพร้อมบ้านพักใกล้เมืองลำปาง บรรยากาศธรรมชาติร่มรื่นลมเย็นตลอดวัน หมู่บ้านนาแก้ว ตำบลนาแส่ง อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง ราคาพิเศษเพียงไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาท เนื้อที่รวม แปด ไร่ หนึ่ง งาน ห้าสิบเก้า ตารางวา ราคารวมทั้งแปลงเพียง สองล้านหกหมื่นสองพันห้าร้อย บาท เท่านั้น ภายในแปลงมี บ้านปูนชั้นเดียวหนึ่งหลังพร้อมเข้าอยู่หรือพักเฝ้าสวน สวนผลไม้หลากชนิดพร้อมต้นสักสร้างมูลค่าเพิ่มในอนาคต พื้นที่ร่มรื่นเงียบสงบเหมาะแก่การพักผ่อน ถนนคอนกรีตรถยนต์เข้าออกสะดวก เหมาะสำหรับบ้านพักตากอากาศ โฮมสเตย์ รีสอร์ทขนาดเล็ก เกษตรผสมผสาน ลงทุนเก็บไว้เก็งกำไรระยะยาว ใกล้ตลาดร้านค้าและเซเว่นอีเลฟเว่น เดินทางเข้าเซ็นทรัลพลาซ่าลำปางเพียง ยี่สิบ นาที สนใจติดต่อ Estate Corner ลำปาง คุณสมจินโทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง สาม เก้า สาม สี่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก เจ็ด หก สาม หนึ่ง เจ็ด